ปิดท้ายกันเรื่องนี้ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติตามที่คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเสนอ โดยที่ก่อนหน้าเนี่ย คณะรัฐมนตรีเคยมีมติกำหนดเอกลักษณ์ประจำชาติในมิติต่างๆแมวเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นเอกลักษณ์ประเภทสัตว์เลี้ยง ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีช้างไทย
ช้างค่ะ เป็นสัตว์ประจำชาติ
ประกัดไทย
เป็นสัตว์น้ำประจำชาติ
นาคคงจะหมายถึงพญานาคเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์ในตำนาน
การไหว้
เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทการทักทายและการแสดงความเคารพแบบไทย
รอบนี้คำตรีเมื่อวานนี้มีมติแมวไทย เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์เลี้ยง ซึ่ง เพราะผลการศึกษาทางประวัติศาสตร์และการศึกษาทางพันธุกรรมของแมวไทย มีเอกลักษณ์ในตัวเอง ทั้งรูปลักษณ์คือรูปลักษณ์หน้าตา ลักษณะนิสัยที่โดดเด่นแตกต่างจากแมวสายพันธุ์อื่นชัด
แตกต่าง
อยู่คู่สังคมไทยมานาน
ปรากฏหลักฐานการมีอยู่ของแมวไทยมาตั้งแต่ในอดีตค่ะ
และเกี่ยวพันด้านต่างๆเช่นความเชื่อวิถีชีวิตสังคมภูมิปัญญาวัฒนธรรมไทย แมวไทย ในแง่สายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่รับการยอมรับถึงความพิเศษระดับสากล
แล้วก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลกค่ะ
ถึงขนาดที่ต่างชาติ
มีความพยายามจะนำแมวไทยพันธุ์แท้ไปจดทะเบียนนะคะ
กำหนดมาตรฐานสายพันธุ์ ภาครัฐจึงควรจะให้ความสำคัญประกาศลักษณะนี้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้น
ที่จะทำให้ทุกภาคส่วนเห็นคุณค่านำไปสู่การอนุรักษ์แล้วก็ร่วมมือกันกำหนดมาตรฐานของแมวไทยพันธุ์แท้ไปในทางเดียวกัน
รวมทั้
ส่งเสริมการเลี้ยงแมวไทยพันธุ์แท้ให้มากขึ้น
งรักษาสิทธิ์
เป็นการรักษาสิทธิ์ความเป็นเจ้าของสายพันธุ์แมวไทยค่ะ
ที่สำคัญ
ป้องกันการนำไปจดทะเบียนโดยชาวต่างชาติ
รวมทั้ง
เป็นโอกาสในการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและต่อยอดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่เกี่ยวเนื่องกับแมวไทย
ภาพอินเสิร์ตเนี่ยไม่ใช่ เพราะแมวไทย มีอยู่5สายพันธุ์ที่เหลืออยู่ที่เป็นพันธุ์แท้
ที่เป็นพันธุ์แท้
แมวสุภลักษณ์ แมวสุภลักษณ์ ลักษณะจะเป็นสีน้ำตาลโกโก้อันนี้ดูกระดำกระด่างไปนิดนึงไหม แมวโคราชสีสวาดนั่นเอง สีเทาตาสวยทีเดียว แมววิเชียรมาศไอ้ที่ดำ8จุดอะ
นี่ค่ะ
แมวโกนจาคือแมวดำล้วน และมีเอกลักษณ์เฉพาะ และสุดท้ายคือแมวขาวมณี สีขาวล้วน อันนี้คือแมวไทยแท้ อย่างที่ว่าเนี่ยท่านผู้ชม เขากำหนดให้เป็น สัตว์เลี้ยงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ
เอกลัก ษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์เลี้ยง
เพื่อจะป้องกันต่างชาติบางทีแอบไปจดหรือเอาไปทำอะไร
ค่ะ
ก็เพื่อให้เป็นสายพันธุ์ไทยแท้จะได้รักษาไว้ส่วนหนึ่งแต่ถ้าจะเลี้ยงสายพันธุ์ไม่แท้หรือยังไงไม่ผิดกติกา เพราะเราก็สามารถเลี้ยงแมวเป็นการทั่วไปอยู่ช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ